สบายดีพี่น้องชาวลาวสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็อ่าสวัสดีมื้อนี้วันพระแล้วก็ใกล้วันปีใหม่อ่าสวัสดีปีล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึง สองพันยี่สิบสอง อ่าสวัสดีล่วงหน้าเลยพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็สิต้นพอแดกได้มื้อนี้สิวันพระนำเนาะมื้อนี้ก็สิพามาไหว้ศาลไหว้ศาลแล้วก็สิมาอ่าให้หวยคนชอบหวยอย่าพลาดเด้อพี่น้องคลิปนี้ลองเบิ่งว่าบุญไผบุญมันเนาะพี่น้องแล้วแต่ดวงบ่ได้สนับสนุนการพนันในพี่น้องอยากสิมาจุดธูปขอเพิ่นมื้อนี้วันพระแล้วก็ใกล้สิปีใหม่แล้วเพื่อให้โชคให้ลาภแต่คนมักหวยอย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเดี๋ยวไปไหว้เพิ่น
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม จึงพิจารณาในการรับชมรับฟังและไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูแบบฮาๆชอบก็กด ไม่ชอบก็กด ยังไงก็ดูให้จบ เพราะช่วงสุดท้ายเด็ดๆทั้งนั้น
กินอ่าตามที่เฮากินนั่นแหละตามที่เฮาเฮ็ดมาก็ไปได้ก็ได้ง่ายๆเนาะมีน้ำแดงน้ำเปล่ายาขาเหล็กแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ธูปแล้วก็กับข้าวตามที่เฮากินแล้วก็มีอ่ามื้อนี้สิเพิ่มมาเนี่ยคือข้าวสารเอามาจุดธูปตัวนี้พี่น้องนี่ธูปตัวนี้นี่มาธูปมาเบิ่งกันพี่น้องเพื่อให้โชคให้ลาภมื้อนี้ถ้าใครมักอย่าลืมเด้อติดตามพี่น้องเบิ่งอ่าแล้วครับพิจารณาในการรับชมรับฟังนะพี่น้องเด้อ เห็นแล้วบ่พี่น้องบ่ออกมาเลยพี่น้องตามนั่นแหละจับเป็นหลักเอาคือจับเป็นอันนั้นเอาไปใส่กันผสมผสานกันเอาเองอ่าในหัวรัฐบาลพี่น้องสนับสนุนเลขรัฐบาลเนาะพี่น้องจะได้ก็ตามนั้นแหละพี่น้องที่เห็นไม่ยังมากมายแค่นั้นแหละจะได้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าที่อ่าอันใดบ่ดีโรคภัยไข้เจ็บก็ทิ้งมาในปีนี้แล้วก็ไปเริ่มต้นในปีใหม่เอาแต่สิ่งดีๆเข้าเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าไข้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปลุ้นวันที่สามสิบกันเนาะพี่น้องตามนั้นแหละที่เห็นนั่นแหละจะได้ก็มียังมาใหม่ก็สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้าล่วงหน้าพี่น้องโอเค